สวัสดีครับแม่ดวงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เอามาตามยายหลายเที่ยแล้วยายบ่ฝันจักเที่ย ว่าแต่สิฝันพี่น้องนะครับ ลองมาตามความฝันยายมันเด้อ อย่างงี้ยายว่าฝันคักอยู่เด้องวดนี้ ฝันเป็นตัวเลยบ่ได้ตียาก
มันจังสำบายจังบ่ได้ตี
ทำบายเนาะยายเนาะ
เออ
จังบ่ได้ตี
คือฝันดีหมอรวยอยู่ไสว่าซั่นยายว่าคือบ่มาหากูซั่นเนาะ ก็พอดีแม่รวย โทรตามว่าได้แล้วอายุผู้คลอด ก็เลยฝากว่าเอาบัดพอดียายก็มาฝันแล้วก็เลยได้กันเลย
โอ้อายุได้แล้วบ่เขาก็ถามประมาณเท่าใด
เออ เดี๋ยวถามเราอยู่เนี่ย
แต่ว่า FC ถามอยู่ว่า
มาถามหลายแล้ว
อายุคนคลอดเท่าไหร่ว่าซั่นบ่ทันตอบอยู่ว่าสิถามยายหลุยคือพ่อ
อ่ะพอดีละเอาความฝันยายก่อนเฮา ยายฝันว่าไงเมื่อคืนเนี่ย
ฝันมาได้ไปร่ำปัวเขาอ่ะ ปัวเขาฟ้อนหมดขึ้นบ่วันแต่ว่าแห่ง บ่มีแค้นมีวิทยุ
เจ้
เปิดเพลง ฟ้อนรำปัวหมดขึ้นหมดวันเหรอฟ้อนอยู่ทุ่งนาเด้ปัวอยู่ทุ่งนา
เจ้
บ่มันอยู่ในบ้าน
ผู้ใดล่ะยาย
ปัวบอกแมว
แมว
เออ แล้วว่า
แมว
บ่เคยฝันเห็นเขาจักเที่ยบ่เคยพ้อเขาจักเที่ย เลยไปฝัน
แมวเขาก็จำอายุแล้วบ่ได้เด้ใช่จักอายุแล้วบ่
ฮะ
ใช่จำอายุแล้วได้บ่
อายุ
เออ
บ่เหลียว
เจ้เอาฝันได้ต่อยาย
เออ ฮะ
ฝันเห็นแมวไปล่ำปัวแล้วเป็นไงต่อบัดน่ะ
ฝันว่าบาดนี้พ่อใหญ่อันนั้นย่างมาพ่อใหญ่กองย่างมา พ่อใหญ่เจ้ามาแต่ไส พ่อใหญ่กองว่าหั่น ว่าก็สิมาเบิ่งเจ้าลำนี่ล่ะคือลำม่วนแท้ว่าซั่นน่ะเจ้าได้ยินข่าวว่าเลขออกไป เจ้าเห็นบ่ได้ยินบ่06เด้อว่าจังซี่แหม
อืม มันมีกองบอกอ่ะ
บาดนี้ เออพ่อใหญ่กองบอกว่า06บาดนี้อีใบมันเลยว่า พ่อใหญ่ บ้านคำโหนย่างมาขายเลข มาพี่มาพี่ข้อยสิซื้อ09ข้อยสิกลับ25 25เพิ่นว่า
ตัวเลขสามตัวเนาะ
เออ
เอาเขียนก่อน
ก็ซ้ำเลขกลับเหรอ
เออ06 09 บ่
ข้อยสิซื้อ09แต่ว่าข้อยสิกลับ25ว่าจั่งซี้นะ
พอกองบอก06หรือ60ก่อน06เลยเนาะ
อืม
06
06กับ09เนาะ
เออ
พูดหนึ่งสิกลับ25
เออ ข้อยสิกลับ25ว่าจั่งซี้
อืม บางคำพ่อสิมาขายเลข
เออ
มีใบแล้วบ่ขึ้น
เออ มาพี่มาพี่ข้อยสิซื้อ09กลับข้อยสิกลับ25ว่าจั่งซี้นะ
กลับ2 5เป็น52แล้วเนาะ
สอง
เออ52นั่นมันถือ
อืม
กลับ25ก็เป็น52ตัว
อืม
เห็นบ่ล่ะ
แม่นไปกลับ25
เออ
52
เดี๋ยวพี่น้อง
กลับ25
ว่าจั่งซี้แหล้ว
มันมีแต่เลขกลับเบิดตัวนี่
นี่อันนี้ก็กลับหัวเนาะ
เออนี่กลับหัวเนาะ
อืม
พอกวางตายเนาะยายเนาะ
ตายแล้ว
พอตายกวางเขาตายประมาณเท่าไหร่ฮะ
ฮะ
ประมาณเท่าไหร่ฮะ
80กว่าบ่ยาย
87เนี่ยแหละจำให้เขาว่าบ่ได้ทีนึงแล้วฝันเจ้าให้กวางเนี่ยแล้วว่า
87 88นี่ล่ะ
เนี่ย 87เนี่ยยินจำเลยอยู่ นางพาเคยฝันเจ้าเล่าอยู่ ไอ้แมวบ่จักอายุแล้วเนาะ
ฮะ
ไอ้แมวก็บ่จักอายุแล้วเนาะ
บ่แล้วบ่รู้จัก ลำผัวมันคักอีหลีเด้ เอามันเข้ากับหม่องคนเขาว่า
เด้ เออเดี๋ยวได้
แต่ว่ามื้ออื่นสิได้ส่ง วางสิแหม
เด้
ส่งผีส่งสางเลย
แต่ฝันในฝันยายฟ้อนลำ ป่วยแมวเนาะ
เออ
แต่ว่าบ่มีแค้นมีแต่หมอวิทยุ
บ่มีวิทยุหิวเปิดเพลงฟ้อนลำเกี่ยวกันอยู่หั่น
ฟ้อนไหนยายฟ้อนไหนฟ้อนเบิ่งแหน่
ฮะ
ฟ้อนตรงไหน
เขาฟ้อนไปจังซี่แล้วฟ้อนไปจังซี่แล้วหมดคืนหมดวันแล้ว ฟ้อนลำผัวมันอยู่หั่นแล้ว
โอ้ย
มันสิเศร้าบ่ได้มันก็จับมาหาให้ฟ้อนอยู่หั่นแล้ว เออก็โชคเด้อโชคเด้อก็วางสิแล้วเนาะตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเป็นเมียแอ้แลอยู่
ฟ้อน
ว่าหลาย
เออ
ว่าหลายเนาะ
โอ้ยลำปัวคนจึง
เออ
สมัยนั้นไป
เมื่อก่อนเฮาก็ลำปัวโคนลำแค้น
ลำแค้น
ลำมันพี่ฟ้าเนาะบ้านเฮาเอิ้นว่าเนาะ
ลำปัวคนลำส่ง
ลำส่ง
บ่แม่นลำส่งลำป่า
ลำฟ้าเนาะ ก็คือบัดเห็นพญากองมาพญากองตายแล้ว
เออ
ว่าซื้อไปเลขไว้แต่เรื่องใดก่อน
เออพอเรียกของเจ้ามาหยังก็จะมาเบิ่งเจ้าลำเจ้าได้ยินข่าวไปว่าเลขออกตัวไหนมันสิออกตัวไหนเลข06เด้อว่า
โอ้ยายเป็นผู้ถามแล้วแม่นบ่
ฮะ
ยายเป็นผู้ถามพญากอง
เออ
โอ้พญากองแล้วบอกว่าเลขออก06
เออ
ฝันแม่นได้ยาย วันนี้มีใบก็เรียกว่าจะไปซื้อเลขได้มาคำห้อง ไปซื้อ09สิกลับ25เออก็เป็น52เลยเว้ย
อืม
เนาะ
เออจังไดจังหวางสั่นแล้ว
ยายซื้อตัวใดบัดเนี่ย
ฮะ
ยายซื้อตัวใด
คิดมักอยู่แล้วนี่
มักตัวใดก็มู
มัก06นี่ล่ะ
มัก06เนาะ ครับตัวกลับเนี่ยเนาะตัว52เลยล่ะ
เออ ถามเพิ่นก็เว้าคักเว้าแน่แหม
เอ้า ครับผม ให้กวางกระจายแล้วฮะมันเนาะบอกเลขเนาะ อายุคนตายเด้ออายุคนตาย อายุพอกวางเลยไหม ประมาณ87เลยจำบ่ผิดเด้อนะครับแค่นี้นางผ้าเอาอยู่
87เพิ่นยังเขียน88
เออ ห่างโลก88แล้วเนาะ นะเขียน87ล่ะมันเขียน87ล่ะ
โอ้ฝันคักฝันแน่เลย
เอา
ฝันเลย
อายุเท่าใด87บ่
เออ87ตอนตายเด้อห่างโลก88นะครับ เอาก็ประมาณนี้เด้อนะครับสำหรับความฝันแม่ด้วงเด้อนะครับฝันดีเดี๋ยวว่าฝันดีหลายจนกูเบิ่นหมอรวยหมอรวยมาบ่เนาะว่าฝันดีฝันดีเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ฝันเกี่ยวกับได้ไปฟ้อนล่ำปัวหน้าแมวนะครับหน้าแมวบ่จักอายุเด้อนะครับ เดี๋ยวลองถามให้นะครับ แต่ว่าในฝันนี่ ยายฟ้อนทางวิทยุนะครับ บาดพ่อกองว่าสิมาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งยายฟ้อนว่ายายฟ้อนงามเนาะ บาดนี้ยายได้ถามพ่อใหญ่กองว่าจะจักว่าเลขสิออกตัวใด พ่อใหญ่กองผู้เสียชีวิตไปแล้วบอกว่า 06 นะครับ แม่ใบก็อยู่หั้นนำ แม่ใบแล้วว่า จะเห็นบ้านคำโฮมาขายเลขว่าซั่น จะซื้อ 09 กับ 25 ว่าซั่นนะครับ ก็เลยลงให้ประมาณนี้เด้อนะครับ ส่วนอายุคนตาย 87 ปี ส่วนผู้ไปลำปัวนี่ก็บ่ได้จัก เพราะว่าท่านถามอายุลาวอยู่ แม่ตุ้ยก็บ่ได้จัก หมอรวยก็บ่ได้จักเนาะ
คนละคุ้มเนาะ
ครับผม เจ้าก็เกิดมาโดนแล้วเด้แมวเนี่ยเนาะ ยายจักปีแล้วยาย ยายก็ 88 แล้ว
ได้ 88 ไป
ยายตอนปีก่อนมา 87 ปีนี้ก็สิ 88 ตัว
สิมา 87 87
คือแม่กองบ่ขึ้นจักเทื่อ
เราบ่อยากเฒ่า ส่ำเก่า
ธรรมดามันสิได้
ประมาณ 40 กว่าแล้ว
90 พุ่นเด้
แค่ฝันดีเด้อนี่ เอาเด้อพี่น้อง ผู้ใดลองเล่ามาแลกเอาเด้อนะครับ พอยายเล่าฝันเขาเล่าอยู่เด้ หมด เคยเขาเล่าดีอยู่นะครับ ก็ฝากไว้เด้อนะครับ 2552 60 90 เนาะ
ลำคักลำแน่ ปัวคักปัวแน่ อีหลีป้อนคักป้อนแน่
บ่อยากซื้อเหล้าก็ลองมาเด้อมื้อนี้นะ
ลาวก็นุ่งชุดดำได้มา พ่อใหญ่กอง
เออ
นางกุจุจุมา สาธุเด้อ โชค โชค ว่าซั่นแหล้ว
อ้าว ให้โชคให้มัน สมความยายว่า ให้ได้ค่าหมากค่าพลูเด้อ ยายกูจะเกี่ยวแต่หมากแต่พลูหลาย
ให้โชคเด้อ ก็ว่าจั่งซี้
เออ ก็จะว่าก็มีปันเนาะ แต่กูกินขนมข้าวต้มนำแหน่ กูกินแต่หมากแต่พลู
มีแต่ว่าอันพอได้ค่าหมากค่าพลู โอ้ย แต่กินแต่หมากพลู สิกินอย่างอื่นแน่แล้วว่า
<laughs> นะครับ ก็ขอบคุณคุณยายหลายเด้อนะครับ ที่แบ่งปันลูก แบ่งปันลูกหลานเนาะ ไอ้ที่เฮาถึงนำเพิ่นก็บ่แรงน้ำใจดอกเนาะ มีแต่ผู้ใจดีใจงามเนาะ ทางช่องเฮาก็ได้
ฝันคักฝันแน่เว้ย
เอาให้ได้เด้อยายเฮามันเนี่ย
ฮะ
ให้มันถืกเด้อยายคนนี้เฮา
หยังก่อน
ให้มันถืกเด้อ บ่ได้กินขนมข้าวต้มนำลูกนำหลานเด้อ
เออ ก็มันว่าโชค โชคแล้ว มื้อเช้าลุกขึ้นมา
เออ
ผู้เมียขึ้น แม่โชค โชค โชค แล้ว สาธุเด้อ โชคเด้อ ว่าซั่นน่ะ
ครับ
ฝันได้ดีคักวันนี้ ว่าซั่นดอก
ครับผม เอาก็ตามนี้เด้อนะครับ สำหรับความฝันแม่ด้วงนะครับ ในงวดนี้นะครับ เพิ่นฝันนะครับ ว่าเพิ่นไปลำปัวนะครับ หรือลำรักษาหน้าแมวนะครับ ในสมัยก่อนเขาจะลำผีฟ้าเนาะนะครับ ยายลาวก็ลำผีฟ้านะครับ แต่ว่าบ่มีแคน ห้อยวิทยุฟ้อนลำเบิดคืนปัวหน้าแมวเนาะ บัดนี้ก็เลยเห็นพ่อกองสิเสียชีวิตไปแล้วนะครับ มาหา มาเบิ่งยายฟ้อนลำนะครับ ว่ายายลำงามนะครับ ยายเลยถามว่า ได้เลขได้เบอร์มันบ่ จะบอกว่าเลขสิออกตัวใดนะครับ พ่อกองก็เลยบอกว่า 06 นะครับ ส่วนแม่ใบนำกันเนี่ยว่าสิซื้อเลขนำคนบ้านคำโฮนะ เพิ่นมาขายเลขนะครับ ยาย แม่ใบว่าสิซื้อ 909 นะครับ 09 กลับ 25 เนาะแม่ตุ้ยเนาะ ก็เลยกลับเป็น 52 ให้นำเด้อนะครับ สำหรับความฝันของแม่ด้วงนะ ส่วนพ่อกองเสียชีวิตไปแล้ว ตาย 87 นะครับ ข้างโลง 88 ก็ตรงกับยายผู้ฝันนะ ยายกับ 88 ด้วยกัน เอาให้โชคให้หมานนะ ความฝันแม่ด้วงเด้อนะครับ ในวันนี้ ก็ขอให้โชคให้หมานเนาะนะครับ
ยกมือใส่หัวพุ่นแล้วมื้อเช้า
เด้ โอ้ย สาธุ
เด้อ ให้โชคเด้อ ก็ว่าซั่นน่ะ
ครับ ผู้ใดสิได้ฟังเบิ่งฝันนี่ก็อย่าลองลืมไปเที่ยวลาวเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เออ พ่อยายเราเคยฝันเคยเข้าลาวอยู่เด้นะครับ ก็ให้โชคให้หมานนำแม่ด้วงเด้อนะครับ ในวันนี้ สวัสดีครับ